ธรรมจักรปวัตนสูตรที่เราเพิ่งสาธยาย เป็นพระสูตรที่สำคัญมากนะ ทั้งในแง่ที่เป็นปฐมเทศนา และในแง่ที่ บรรจุ หลักธรรมคำสอนสำคัญ นะที่เป็นหัวใจพุทธศาสนาไว้ได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางสายกลางเรื่องอริยสัจสี่ อริยมรรคมีองค์แปด มีประเด็นหนึ่งที่น่าพูดถึง ก็คือ ตอนที่ พระพุทธองค์ตรัสว่า ทุกข์เนี่ยอริยสัจข้อแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ สมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละ นิพพานก็คือส่วนสิ่งที่ควรทำให้แจ้งหรือนิโรธ นิโรธคือสิ่งที่ควรทำให้แจ้งทำให้เกิดขึ้น อริยมรรคมีองค์แปดก็คือสิ่งที่ควรทำให้มีมากขึ้น อันนี้เราเรียกว่า ข้อปฏิบัติต่ออริยสัจสี่ ซึ่งชาวพุทธส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย ได้รู้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ <coughs> ก็พูดหรือศึกษาเพียงแค่ว่า อริยสัจสี่มีอะไรบ้าง <coughs> อริยสัจสี่ก็มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ แล้วก็จบเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วสำหรับการปฏิบัติเนี่ย เท่านั้นยังไม่พอ ก็ต้องรู้ว่า จะเกี่ยวข้อง หรือจะปฏิบัติ กับอริยสัจแต่ละข้อแต่ละข้ออย่างไร นะ ข้อแรกคือทุกข์เนี่ยคือสิ่งที่ต้องกำหนดรู้หรือสิ่งที่ควรรู้ จริงๆแล้วทุกข์นี่ไม่ใช่สิ่งที่ควรละนะเป็นสิ่งที่ควรรู้ ไอ้สิ่งที่ควรละก็คือ สาเหตุแห่งทุกข์ นะ เพราะว่าถ้า ไปละหรือไปดับทุกข์โดยที่ไม่ไปดับสาเหตุ ก็ ไม่มีทางดับได้ ก็ทำได้ชั่วคราว เหมือนกับต้นไม้นี่ถ้าเราไปตัดที่ลำต้นมันมันก็งอกใหม่จนกว่าจะ รื้อถอนรากตัดรากนะ รื้อรากขึ้นมา อันนี้มันถึงจะหมดนะอย่างเช่นยาคาเนี่ยยาคานี่ก็ตัวอย่างชัดนะ เราฟันเท่าไหร่ฟันเท่าไหร่ก็มันก็งอกใหม่ คนที่บอกว่า ต้องละทุกเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละคือว่า ตัดไปตัดไปแต่ไม่ได้จัดการที่รากมันก็งอกขึ้น เพราะฉะนั้นต้องดึงต้องถอนออก จากดิน ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรรู้ หรือว่าในที่นี้ใช้คำว่ากำหนดรู้ รู้นี่หมายความว่าไง อย่างแรกคือรู้ว่าทุกข์มีอะไรบ้างนะ ความแก่ความเจ็บความตาย ในที่นี้ก็พูดแต่เรื่องว่าความ เกิดแล้วก็ แก่แล้วก็ตาย ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รัก แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นอย่างที่เราสวดกันทุกเช้า นี่คือทุกข์ ความหมายของทุกข์นะ ถ้ารู้เท่านี้มันก็ ยังไม่พอนะเพราะว่า ใครๆก็พอรู้อยู่ ถ้าเรารู้เท่านี้ยังเรียกว่ายังแค่รู้จำ แต่ว่ารู้ทุกข์ที่ สำคัญกว่านั้นหรือว่าลำดับขั้นต่อไป ก็คือว่าพอทุกข์เกิดกับเราแล้วเรารู้ ว่าทุกข์เกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช่ว่า จะรู้ง่ายนะ โดยเพราะความทุกข์ทางใจเช่นความโกรธ นะความโกรธนะคนที่โกรธนี่บางทีก็ไม่รู้ตัวเองโกรธคนที่เครียดก็ไม่รู้ตัวเองเครียดก็มี อย่างที่ผู้บรรกรว่าพูดถึงคนบ้าเนี่ยคนบ้าเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาบ้า เขาโดนทุกข์เต็มเปาเลยแต่เขาไม่รู้ แต่เขาไปเห็นคนอื่นเขาก็รู้ว่าคนอื่นบ้า แต่ว่าตัวเองบ้านี่ไม่เห็น เราก็ รู้ได้ง่ายนะว่าใครทุกข์ใครโกรธใครเครียดเรารู้ แต่ว่าพอตัวเองโกรธตัวเองเครียดนี่บางทีไม่รู้นะปฏิเสธด้วยซ้ำ เพื่อนทักว่าเครียดนะเขาก็ บางทีเราไม่ยอมรับนะว่าเราไม่เครียด นะ เพื่อนทักว่าเราหงุดหงิดบางทีเราไม่ยอมรับนะว่าเราหงุดหงิดนะ อันนี้เรียกว่าไม่รู้ทุกข์นะเป็นความหมายหนึ่งคือไม่รู้ทุกข์ บางทีเราอยู่กับทุกข์จนชิน เหมือนกับคนที่อยู่กับ สีอยู่กับน้ำมัน นะคนที่อยู่กับสีคนที่อยู่กับน้ำมัน เขาคุ้นกับสีเขาชินกับกลิ่นสีกลิ่นน้ำมัน เขาก็ไม่รู้สึกว่ามันผิดสังเกตอะไรเขาไม่รู้สึกว่ามันเหม็น แต่คนที่มาใหม่เนี่ย พอเข้าปั๊มน้ำมันก็จะรู้สึกเหม็นรู้สึกเหม็นกลิ่นสีเหม็นกลิ่นน้ำมัน คนที่ไป ช่วย คนตายที่สึนามิตอนเหตุเกิดเหตุที่สึนามิเนี่ย ศพเน่าแล้วก็หลายคนก็ไปช่วย จำแนกศพแล้วก็พาศพกลับบ้าน ทีแรกก็รู้สึกเหม็นนะ แต่พอไปอยู่นานๆเข้า ไม่รู้สึก หลายคนก็เล่าว่าเวลาเขาทำงานเสร็จที่วัด ย่านยาวเนี่ย เขาก็ไปกินข้าว พอเข้าไปในห้องอาหารเนี่ย เขาก็สงสัยคนมันดูอะไรมันคนทำไมมันจ้องมองเขานะ เวลาเขาเดินไปไหนนี่มันเหมือนกับมีคนคือมีปฏิกิริยาเลย เขาไม่รู้นะว่าเขากำลังส่งกลิ่นแรงมาก นะคนผงะเลยคนในร้าน แต่เจ้าตัวไม่รู้หรอก นะ อันนี้เป็นอาจินเกิดขึ้นเป็นประจำ นะทั้งที่อาจจะ เปลี่ยนเสื้อแล้ว อาบน้ำแล้วแต่ว่ามันกลิ่นมันติด โชยมา เจ้าตัวไม่รู้นะเจ้าตัวกินข้าวปกติแต่ว่าคนทั้งร้านหันมามอง นะ นี่เพราะว่าคุ้นไงอยู่กับมันจนคุ้น นะ บางทีคนเราอยู่กับทุกข์นี่เราไม่รู้ทุกข์นะทำนองเดียวกัน เราเครียดแต่เราไม่รู้ว่าเครียดคนที่หน้านิ้วคิ้วขมวดเนี่ยเขา บางทีเขาไม่รู้ตัวเขาหน้านิ้วคิ้วขมวดทั้งวันเลย แต่ว่าพอได้มาปฏิบัติพอได้มาผ่อนคลายก็เริ่มสังเกตเริ่มจับได้ว่าตัวเองนี้ เครียดนะ พวกเราหลายคนก็คงจะ สังเกตได้ว่าเราเป็นคนเครียดแค่ไหนเวลาเราปฏิบัตินะ เพราะว่า ความเครียดของเรามันอยู่กับติดอยู่กับเรามานาน อันนี้คือความหมาย ที่สองของรู้ทุกข์นะก็คือรู้ตัวเมื่อทุกข์เกิดขึ้นกับ ตัวเอง นะ และเราไม่ต้องทำอะไรมากแค่รู้มันเฉยๆแค่ดูมันเฉยๆนะ นี่คือการใช้ประโยชน์จากความทุกข์ เพราะว่าเพียงแค่รู้หรือดูเฉยๆเนี่ยเราก็ได้ประโยชน์แล้ว อย่างที่มีท่าน พระพรหมคุณาภรณ์บอกว่าทุกข์ มีไว้เพื่อเห็น นะทุกข์มีไว้เห็น สุขมีไว้เป็นนะ ทุกข์มีไว้เห็น คำว่าทุกข์มีไว้เห็นก็คือนี่แหละคือรู้ทุกข์ อันที่เรามาปฏิบัติกันเนี่ยเราเพื่อมาดูเพื่อมารู้เพื่อมาเห็นความทุกข์ โดยที่ไม่พยายามกำจัดหรือกดข่มมัน นี่เป็นการปฏิบัติที่อาจจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะแต่ว่านี่แหละคือการเจริญสติ ที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อสมถะ แต่ว่าการรู้ การเห็นความทุกข์เห็นความเครียดเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ ละให้วางได้ คราวนี้รู้ทุกข์ขั้นต่อไปก็คือรู้ว่าที่ทุกข์เนี่ยมันกายทุกข์หรือว่าใจทุกข์นะ ไม่ใช่เราทุกข์นะอันนี้มันละเอียดขึ้นมาอีกหน่อยนะ ที่ปวดนี่ไม่ใช่เราปวดมันเป็นกายปวด ที่เครียดนี่ไม่ใช่เราเครียดมันใจเครียดนะ ก็คือเริ่มเห็นว่า ไม่ใช่เราทุกข์แต่ว่าเป็นรูปหรือนามเป็นกายหรือใจที่ทุกข์ นะ อันนี้คือการรู้ทุกข์ในอีกลำดับหนึ่ง ตอนใหม่ๆเราก็รู้สึกเรารู้ว่าเราเครียด อันนี้ก็ยังไม่ถูกทีเดียวแต่ก็ดีกว่าไม่รู้เลย เรารู้ว่าเราเครียดเรารู้ว่าเราโกรธแต่ต่อมาดูอีกที พอมีสติเข้าไปรู้มัน พอมีสติดูมันปรากฏว่า มันไม่ใช่เราทุกข์นะมันไม่ใช่เราเกลียดเราไม่ใช่เราเครียดนะไม่ใช่เราโกรธนะ มันเป็นใจที่โกรธ นะ เวลาเราปวด เมื่อย แขนขา ไม่ใช่เราที่ปวด เป็นแขนหรือขาที่ปวดอันนี้พูดแบบง่ายๆนะที่จริงแขนขามันก็ไม่รู้หรอกว่ามันปวด มันไม่ใช่เราปวดแต่เป็นกายหรือรูปที่ปวดนะ อันนี้เรียกว่า คำว่าเราคำว่าตัวฉันเนี่ยมันหายไปแล้ว หลวงพ่อคำเขียนใช้คำว่ามันถลุงมันย่อย แต่ก่อนมันมีแต่ตัวเราเป็นเจ้าของเป็นประธานในทุกเรื่อง ฉันโกรธฉันมีความสุขฉัน เกลียดฉันโมโห รวมทั้งฉัน เป็นมะเร็งนะ หลายคนจะพอเป็นมะเร็งก็จะรู้สึกว่าฉันเป็นมะเร็ง แต่ที่จริงฉันไม่ได้เป็นมะเร็งนะฉันแค่มีมะเร็งอยู่ในตัว มันต่างกันระหว่างฉันเป็นมะเร็งกับฉันมีมะเร็งอยู่ในตัว ถ้าฉันเป็นมะเร็งก็แสดงว่ามะเร็งเป็นทั้งหมดของตัวฉัน แต่ว่าถ้ามีมะเร็งอยู่ในตัวก็แปลว่าฉันยังมีตั้งหลายอย่างมะเร็งก็เป็นส่วนหนึ่ง ในตัวฉันฉันยังมีตั้งหลายอย่าง แต่นี่มันก็มีตัวฉันอยู่นะแต่ว่าถ้าเราดู ถ้าเราใช้สติดูเนี่ย มันไม่ใช่ฉัน ปวดฉันทุกข์แล้ว มันเป็นกายปวดหรือว่าใจเครียด เคยมีคนมา ปรึกษาหลวงพ่อว่าเป็นนักปฏิบัติเพราะว่า หลวงพ่อหนู เครียดจังเลย หนูเครียดจังเลยหลวงพ่อ ทำยังไงดี หลวงพ่อไม่ตอบแต่ว่า พูดว่า ยังถามไม่ถูกให้ถามใหม่ เขาก็ได้คิดสักพักเขาก็บอกว่าโอ้ หนูเห็นความเครียดมันเยอะ มันต่างกันนะระหว่างหนูเครียดกับหนูเห็นความเครียดนะ ความเครียดไม่ใช่หนู แต่ว่ามันเป็นอีกอันหนึ่ง นะมันเป็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งของคือมันเป็นที่ใจ หนูไม่ได้เครียดหนูแต่หนูเห็นความเครียดนะ นี่เราลองปฏิบัติให้ได้ตรงนี้ก็เรียกว่ารู้ทุกข์อีกระดับหนึ่งแล้ว นะ เวลา ปวดเวลาเมื่อยเนี่ยก็ลองดูซิว่า ไอ้ที่เมื่อยเนี่ย มันไม่ใช่เราเมื่อยมันเป็น แขนหรือมันขาที่เมื่อย ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านเคยบอกว่าเวลา มีมีดบาดเนี่ยนะ คนที่รู้สึกว่ามีดบาดฉันกับคนที่รู้สึกว่ามีดบาดนิ้วเนี่ย มันจะเจ็บต่างกัน คนที่รู้สึกว่ามีดบาดฉันก็จะเจ็บมากกว่าคนที่เห็นว่ามีดบาดนิ้ว มันถอนตัวฉันออกมาแล้ว สิ่งที่ถูกบาดนี่คือนิ้วไม่ใช่ฉัน นะ เราลองมองให้เห็นแบบนี้นะ ก็เรียกว่าเป็นการเห็นทุกข์อีกระดับหนึ่ง ก็คือว่ามันไม่ใช่ฉันทุกข์มันไม่ใช่ฉันปวด แล้วคนเราถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยมองอย่างนี้ได้เนี่ยมันเบานะความทุกข์มันจะเบาไปเยอะเลย อาจารย์กำพล ทองบุญนุ่ม ประสบอุบัติเหตุนะ เป็นครูสอนพละแล้วก็โดดลงมาจากสระหัวไปกระแทก พื้นสระ ก็ทำให้เส้นประสาทที่คอขาด จึงเป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงมา อนาคตก็ดับวูบ ในสุดก็ลาจากราชการต้องมาอยู่บ้าน หาหมอรักษาที่ไหนก็ไม่หาย ก็เลยมันก็รอคอยวันตายเพราะว่าต้องทำอะไรไม่ได้หรือต้องให้แม่ให้พ่อช่วย อุ้มเอ่ยพาไปห้องน้ำเอ่ยป้อนข้าวเอ่ย ทุกข์มากทรมานมาก แต่ตอนหลังเริ่มมาสนใจธรรมะอ่านหนังสือธรรมะแล้วก็สบาย แต่เพราะว่าพอเลิกอ่านก็ทุกข์ใหม่ ก็เลยเริ่มสนใจปฏิบัติธรรม หลวงพ่อคำเขียน ก็เขียนไปหาหลวงพ่อคำเขียนว่าจะทำยังไงดีหลวงพ่อก็แนะนำว่าอันเนี้ย ให้เคลื่อนมือไปมา พลิกมือไปมา เดินจงกรมก็ไม่ได้ก็พลิกมือไปมา อย่างที่เรา ได้รับการสอนการแนะนำก็คือว่า ให้รู้สึกตัวเวลาเคลื่อนมือ เวลาใจฟุ้งใจเผลอก็รู้แล้วกลับมา ก็จะเห็นแล้วว่าที่เคลื่อนนี้เป็นมือ และที่คิดนั้นเป็นใจ เห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจคิดนึก ก็แยกออกมา มันไม่มีฉันที่เคลื่อนละมันไม่มีฉันที่พลิกมือมันเป็นรูปที่พลิก มันไม่มีฉันที่คิดมันเป็นนามที่คิด เห็นจนกระทั่ง ชัดเจนประจักษ์เลยว่าโอ้ ไอ้ที่พิการนี่มันกายพิการนะไม่ใช่ฉันพิการ แต่ก่อนก็ไปหลงคิดว่าฉันพิการฉันพิการก็เลยทุกข์มาก แต่พอมาเห็นจัดจ่ายแล้วว่าไอ้ที่พิการนี่คือใจนั่นคือกาย ใจไม่ได้พิการด้วยฉันไม่ได้พิการด้วย อาจารย์กพลบอกว่าจิตเราจากความ เราจากความพิการเราจากความทุกข์เลย นะ จิตมันลาออกจากความทุกข์ไปเลย จิตมันไม่เอาความพิการเป็นของตัวเองแล้ว ในทุกวันนี้ก็เลยมีความสุขเพราะไม่ได้รู้สึกว่าฉันพิการ เป็นแต่กายพิการแต่จิตไม่พิการด้วยจิตปกติ แต่ก่อนหลงไปคิดว่าจิตก็พิการด้วยแต่พอจิตเราออกจากความพิการแล้ว โปร่งโล่งเบาสบายนะ อันนี้พอเห็นไง นะเห็นว่า อันนี้คือรู้ทุกข์แหละนะ คือการรู้ทุกข์ในอีกความหมายหนึ่ง แล้วต่อไปก็จะเห็น ไปเรื่อยๆนะว่าโอ้ กายนี้ก็ ทุกข์ใจนี่มันก็ทุกข์ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น พอเห็นทุกข์แบบนี้เนี่ย จิตก็ เรียกว่าละวางเลยนะ ไม่เอาแล้ว เพราะว่าเคยคิดว่ามัน จะ ให้ความสุขได้ แต่พอรู้ เข้าไปจนเห็นเลยว่ามันทุกข์ ล้วนๆนะไม่ใช่แค่สุขบ้างทุกข์บ้างมันทุกข์ล้วนๆก็ ไม่ยึดแล้วไม่เอาแล้ว ไม่หวังสุขแล้ว วางนะ เป็นผู้สิ้นหวังนะนี่คือลักษณะพระอรหันต์ พระอรหันต์คือมีลักษณะคือเป็นผู้สิ้นหวังเป็นผู้ไม่มีความหวัง นะ อยู่กับความจริงล้วนๆเห็นความจริงล้วนๆเห็นว่ามันเป็นทุกข์ล้วนๆก็วางเลยนะ อันนี้ก็เป็นการรู้ทุกข์ที่ละเอียดมากนะ ฉะนั้น พอรู้แล้วมันไม่ ไอ้ตัณหาไม่เกิดแล้วนะเห็นรู้ทุกข์แบบนี้ตัณหาคือความอยากสุขอยาก สบายมันไม่มีแล้ว พอรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันทุกข์ล้วนๆก็เลยปล่อยเลย ตัณหาก็ ดับไป นะ ทุกข์ก็ยังมีอยู่นะแต่ว่า ไม่ยึดไม่ติดแล้ว เรียกว่าพ้นทุกข์พ้นทุกข์นี่หมายความว่าทุกข์ยังมีอยู่แต่พ้นแล้ว ไม่ได้แปลว่าดับทุกข์ นะ พ้นทุกข์ ทุกข์ยังมีอยู่แต่ว่าจิตยกอยู่เหนือแล้ว ไม่ได้แปลว่าทุกข์หมดทุกข์ยังมีอยู่นะอย่างน้อยก็มีกับกาย และสังขารก็ยังปรุงได้เป็นบูบบูบ เคยมีคนถามหลวงพ่อหลวงปู่ดูลหลวงปู่ดูลนี่ก็เป็นศิษย์รุ่นแรกของหลวงพ่อ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ดูลนี่ก็ เป็นอาจารย์ของอาจารย์ประโมทนะหลายท่านเคยได้รู้จัก หลวงปู่ดูล ใครๆก็ลือกันว่าท่านเป็นพระอรหันต์ พอท่านสงบท่านนิ่งท่านสว่างท่านเบา ก็มีคนไปถามท่านว่าหลวงปู่หลวงปู่มีโกรธไหม มีโกรธไหม คิดว่าท่านจะตอบว่าไม่มีดับสิ้นแล้วท่านบอกมีแต่ไม่เอา มีแต่ไม่เอา นะ อันนี้เราพ้นโกรธนะพ้นโกรธแปลว่าโกรธมีแต่ว่าพ้นแล้วไม่ยึดแล้ว นะ งั้นการรู้ทุกข์เนี่ยมันมีความหมายที่ ลึกซึ้งหลายระดับ แต่ว่าสิ่งที่เรา ควรตั้งต้นก็คือว่า ให้มีสติเห็นความทุกข์ อย่าไปเอาแต่ผลักไสกดข่มมันบางคนเครียด พอเครียดแล้วเนี่ยแทนที่จะดูก็ไปพยายามกดมันเอาไว้ พยายามหาทางกำจัดมัน โกรธก็เหมือนกันกลัวก็เหมือนกันก็พยายามกำจัดมัน นะแต่ว่า บางทีแค่ดูเฉยๆมันก็ช่วยได้ อย่างที่เล่าไว้2 วันก่อนว่า เด็กเขาอยากจะซื้อ ของเล่นราคา400 บาทมาขอแม่ แม่ก็ไม่ปฏิเสธแม่ก็ไม่ได้ตามใจ ก็ให้ไปดูของแล้วก็ให้ดูใจด้วย ดูไปมันก็หายไปเองตัณหานี่ พอมันเกิดความอยากก็เป็นทุกข์นะ พอดูมันไปดูมันไปมันก็หายไป ไม่อยากแล้ว นะ แต่บางคนก็อาจจะถามว่าทำไม รู้ว่าโกรธแต่มันไม่หายโกรธ นะมีหลายคนชอบถามอันนี้รู้ว่าโกรธแต่ทำไมมันไม่หายโกรธ เพราะว่ายังไม่ได้รู้ด้วยสติล้วนๆยังไม่ได้รู้ด้วยใจที่เป็นกลาง ก็คือว่าพอรู้ว่าโกรธเนี่ยมันก็มี ตัวอยากตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเป็นลำดับถัดไป ว่าอยากจะให้ความโกรธมันหายนะ แต่ก่อนอาจจะไม่มีตรงนี้เพราะว่าไม่รู้ตัวเลยว่าโกรธ ตอนหลังพอรู้แล้วโกรธเนี่ยมันก็จะมีความอยากให้ความโกรธมันหายไอ้ความอยากตัวนี้แหละที่มันไม่ใช่เป็นสติล้วนๆที่เป็นกลาง มันเจอด้วยความอยาก ไอ้การที่เจอด้วยความอยากนี่แหละที่ทำให้ความโกรธมันก็ยังมีอยู่เพราะความอยากเป็นอกุศล สติล้วนๆนี่เป็นกุศลแต่ว่ามันถ้ามันพอมันเจอด้วยความอยากมันก็เจอด้วยอกุศลละ อกุศลก็ทำให้อกุศล อีกตัวหนึ่งเจริญงอกงาม เหมือนเราจะดับไฟนะถ้าเราใช้น้ำดับมันก็ ถ้าน้ำมากพอก็ดับได้ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำนั้นนี่มันมีน้ำมันเจือปนนะ บางทีมันก็ไม่ดับนะ มันกลับกลายเป็นเชื้อให้ไฟลุกขึ้น อย่างเช่นเราจะดับความโกรธแต่เราดับ ด้วยจิตที่มันมีความอยากจะให้ ด้วยจิตที่ไม่ชอบความโกรธจิตที่ผลักไสความโกรธ มันไม่ใช่เป็นจิตที่บริสุทธิ์หรือเป็นสติที่บริสุทธิ์ มันก็เลยทำให้ ความโกรธนั้นมันไม่ดับไง หรือมิฉะนั้นก็เป็นเพราะว่าสติเราอ่อนเหมือนกับน้ำน้อยมันย่อมแพ้ไฟ กองไฟมันเยอะกองใหญ่แต่น้ำน้อยมันก็ดับไฟไม่ได้ ถ้ามีสติ รู้แต่ว่ารู้ ด้วยสติที่ไม่มีกำลังเพียงพอมันก็ไม่ดับ แต่ส่วนใหญ่มันจะเจอด้วยความไม่ชอบ มันมีความโกรธแล้วมันไม่ชอบความโกรธ มันมีความเครียดแล้วก็ไม่ชอบความเครียด เจือเข้าไป ไอ้ความไม่ชอบนี่แหละที่มันซ่อนอยู่ที่มันแฝงอยู่เนี่ย ที่มันทำให้ความโกรธมันก็ยัง ไม่หายไป เพราะนั้นคนที่บอกว่ารู้ว่าโกรธแต่ทำไมไม่หายโกรธก็เพราะว่ามัน มีปฏิกิริยาเจือแฝงอยู่ คือไม่ชอบความโกรธ และพอไม่รู้ทันนี่นะมันก็จะทำให้ทุกข์มากขึ้น ทีแรกเราจะเกิดความฟุ้งก่อน และพอเราอยากจะให้ความฟุ้งมันหาย พยายามไปกดพยายามไปห้าม มันไม่หาย ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ แทนที่ความฟุ้งมันจะหายมันก็ยิ่งฟุ้งมากขึ้น ทีนี้ก็เริ่มหงุดหงิดละ พอหงุดหงิดก็ มีความไม่สบายใจที่ รู้ว่าตัวเองหงุดหงิด นะปฏิบัติธรรมทำไมหงุดหงิดนะก็พยายามไปกดข่มความหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ พอไปกดเข้ามันก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ เสร็จแล้วก็ลืมตัว นะ อย่างมี พระบางรูปหลวงพ่อเขียนท่านเล่าว่าเนี่ย ท่านก็ตั้งใจปฏิบัตินะแต่ปฏิบัติด้วยความเคร่งด้วยความเครียด ปฏิบัติไปปฏิบัติไปปฏิบัติไปก็เห็นท่านหลวงพ่อเขียนก็ไปเห็นพระรูปนี้นี่เอา รองเท้าแตะฟาดหัว ทำไมมันคิดมากเหลือเกินนะทำไมมันคิดมากเหลือเกินนะ อยากจะเจริญสติแต่ว่าลืมตัวเอารองเท้าแตะฟาดหัว เพราะอะไรเพราะว่ามันฟุ้งมาก มันฟุ้งแล้วก็ไป พยายามไปกดข่มความฟุ้งเอาไว้ มันก็ยิ่งฟุ้งใหญ่ ไม่รู้ทันความอยากที่ไปกดข่มแล้วพอฟุ้งแล้ว ก็ไม่รู้ทันความหงุดหงิดที่เกิดขึ้น หรืออาจจะเห็นความหงุดหงิดแต่ว่ายิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ หงุดหงิดที่ตัวเองหงุดหงิดนะ มันก็เลย ลืมตัว ฟาดหัวตัวเองนะ เราต้องระวังว่ามันจะซ้อนกันมันจะมีความรู้สึกซ้อนกันอยู่ พอตัวเองโกรธรู้ว่าตัวเองโกรธก็จะโกรธตัวเอง นะ โกรธตัวเองว่าทำไมถึงโกรธเนี่ย เราต้องรู้ทัน นะรู้ทันด้วยใจที่เป็นกลางนะ อันนี้ความหมายว่ารู้ทุกข์นะรู้ทุกข์คือรู้มันเฉยๆกำหนดรู้ อย่าไปคิดละมันนะละนี่ต้องไปละที่สมุทัย นะ ก็ เรื่องการปฏิบัติต่ออริยสัจสี่เนี่ยนะทั้งสี่เนี่ยมัน มีหน้าที่ต่างๆกัน แต่ที่สำคัญก็คือตัวข้อแรกนี่แหละคือทุกข์แล้วคือสิ่งที่ต้องรู้ นะ รู้ไม่ใช่รู้ว่ามัน อะไรบ้างที่เรียกว่าทุกข์แต่ว่ารู้ถึงขั้นที่ว่ารู้ด้วยสติไม่ใช่รู้จำ รู้ด้วยสติและต่อไปก็จะรู้ด้วยปัญญาว่า มันทุกข์ทั้งนั้นนะทุกข์ล้วนๆนะ ก็จะเกิดการหลุดพ้นได้ ปล่อยวางได้ แล้วก็พูดกันเท่านี้คำนี้